เจ๊หมูกลับมาแล้วค่ะ วันนี้มาแจกสูตรผัดพริกแกงใส่ถั่ว สูตรนี้เด็ดกลมกล่อมอร่อยครบรสค่ะ ถั่วฝักยาวกรอบๆทานคู่กับผัดพริกแกงเข้ากันมากเลยค่ะ ไก่ก็นุ่มกำลังดีพริกแกงรสจัดจ้าน พร้อมลงมือกันแล้วมาดูวิธีทำกันค่ะ เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบค่ะ เดี๋ยวจะหั่นถั่วฝักยาวให้เป็นท่อนประมาณ1 นิ้ว ถั่วฝักยาวช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนได้ด้วยนะ หั่นเตรียมไว้ก่อนได้เลยค่ะ จากนั้นเดียนจะหั่นแฉลบพริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อมาเดียนจะซอยใบมะกรูด ไม่ต้องให้เล็กมากนะคะ ซอยจนหมดแล้วก็นำไปเตรียมไว้ก่อน ต่อมาเราจะเตรียมไก่กันค่ะ วันนี้เดียนใช้เป็นส่วนของอกไก่ หั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ หั่นเรียบร้อยแล้วก็พร้อมทำผัดพริกแกงไก่แล้วค่ะ ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป จากนั้นเปิดเตาใช้ไฟอ่อน ตามด้วยพริกแกงเผ็ด1กับอีกครึ่งขีดค่ะ แล้วก็ผัดให้พริกแกงหอมดีเลยนะ ผัดไปเรื่อยๆให้พริกแกงสุก ตามด้วยอกไก่ที่หั่นไว้ นำลงไปผัดกับพริกแกงให้เข้ากันค่ะ เติมกะทิลงไปครึ่งถ้วย ขั้นตอนนี้ปรับไฟใช้ไฟกลาง ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว1ช้อนโต๊ะ ผงนัว1ช้อนชา ซอสหอยนางรม3ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ ตามด้วยถั่วฝักยาวที่หั่นเป็นท่อนเอาไว้ค่ะ นำลงไปผัดให้เข้ากันดีเลยนะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะขั้นตอนนี้ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดง ใบมะกรูดซอย ผัดพอให้เข้ากันก็พร้อมทานแล้วค่ะ ผัดพริกแกงไก่ใส่ถั่ว เมนูรสจัดจ้านเผ็ดกำลังดี กลมกล่อมลงตัวสุดๆค่ะ สูตรนี้เอาไปทำขายได้เลยนะ ราดข้าวกินอร่อยๆได้เลย ถั่วฝักยาวก็กรอบกำลังดีเคี้ยวเพลินมากเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ